สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวนี้กันนะ ห่างหายการรีวิวไปประมาณ 2 สัปดาห์นะ 10 วันได้นะครับ ไม่มีของใหม่มาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวันนี้แนะนำเป็นสินค้าตัวนี้กันนะครับ ก็มาจากแบรนด์ Joyroom นะครับ รหัส S-H นะครับ 142 นะครับ 4 in 1 Card Reader นะครับ ตัวนี้ก็คือ Card Reader ของ iPhone แล้วก็ iPad ที่ใช้ปลั๊กระบบ Lightning นะครับทำงานง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ iOS รุ่นใหม่ตั้งแต่เวอร์ชัน10 14 หรือ 15 ขึ้นมาปัจจุบันเนี้ยนะฮะ ปัจจุบันนี้ 15.2.1 มาฮะ ก็จะรองรับการทำงานแบบพวก OTG อย่างนี้แล้วนะครับ คือเราสามารถ transfer ข้อมูลจากโทรศัพท์หรือ iPad เรานะครับ ใส่ Memory Card ได้เลย หรือว่าใส่ Flash Drive ได้เลย โดยที่ผ่านโปรแกรมไฟล์นะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมเสริมนะครับ ไฟล์เป็นโปรแกรมในเครื่องนะครับ สามารถเสียบแล้วเห็นเป็น external drive ได้เลยนะครับ เหมือนกับโทรศัพท์ Android นั่นเองนะครับ ตอนนี้ iOS สามารถทำได้แล้วล่ะนะครับ ไอ้ก่อนหน้านี้ไอ้ card reader พวกนี้มันก็มีขายมาสักพักแล้วนะฮะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบของยี่ห้อที่มันแพงกว่านี้นะฮะ ตัวนี้ Joyroom เขาเพิ่งทำออกมานะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เรามาดูที่กล่องก่อน กล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น layout ของ Joyroom ปกตินะครับ นี้เขาเขียนว่า 4 in 1 card reader นะครับ แล้วก็ high speed reading นะครับ แล้วก็สามารถใช้ตอนชาร์จได้ด้วยนะครับ using wire charging นะครับ เรามาดูกันหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับ support function OTG นะครับ เสียบปุ๊บจะเห็นเป็น external drive เลยนะครับด้านหลังกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัวมันกันนะครับตัว card reader เนี่ย ปลายด้านหนึ่งก็จะแน่นอนแหละเป็นปลั๊กไหลแบบ Lightning นะครับ ซึ่งก็ผมลองแล้วนะครับกับ iPhone 13 Pro Max นะครับ iOS ล่าสุดใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันนะครับตรงหัวปลั๊กก็เป็นไซส์ใหญ่กว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับสายชาร์จเดิมนะครับ แต่ว่าด้านกว้างไม่เท่าไหร่ แต่ว่าความอ้วนตรงนี้จะเยอะกว่าปกตินิดนึง แต่ว่าลองแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เสียบเข้าไปได้หมดไม่ติดเคสนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายสั้นๆนะครับ ยาวประมาณสัก 2 นิ้วนะ เนี่ยตรงเฉพาะท่อนสายเนี่ยยาวประมาณ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็มาถึงตรงซ็อกเก็ตด้านล่างนะครับ ที่ใช้สำหรับเสียบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องนะครับ โดยที่ช่องแรกช่องนี้นะครับ ก็เป็นแบบ USB-A นะครับ ช่องนี้เราสามารถเสียบ Flash Drive นะครับได้เลยนะครับ สามารถเสียบ Flash Drive แบบนี้นะครับเดี๋ยวดูอย่างนี้นะ เราเสียบเข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะอ่านข้อมูลจากตัว Flash Drive หรือว่าโอนถ่ายข้อมูลจากโทรศัพท์มาตรงนี้นะครับ หรือจากตรงนี้ไปที่โทรศัพท์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแอปเสริมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี 3 ช่องที่เหลือ ช่องนี้เป็น SD card นะครับ ส่วนช่องนี้เป็น micro SD card สามารถอ่านจากตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเสียบนะ แล้วก็ช่องนี้นะครับเป็นช่องเสียบสายชาร์จแบบ Lightning ในกรณีที่ ฟังก์ชันที่เขาเขียนตรงนี้นะครับ using wire charging ก็คือเราสามารถใช้งานตัวนี้พร้อมทั้งเอาสายชาร์จมาเสียบเข้าตรงนี้ด้วยก็ได้เพื่อให้มันชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยในขณะที่เราโอนถ่ายข้อมูลเป็นปริมาณมากๆนะครับ อาจจะกลัวแบตมันหมดขณะนั้นเราก็สามารถเสียบชาร์จได้ด้วยนะครับ คือไอ OTG ประเภทนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อน มันเคยมีออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมใช้อยู่หลายตัวนะ อันนี้เป็นแบบประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นของโคโค่นะครับ มันเคยออกมาแล้วแหละตัวนี้ทำงานคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะมีแค่ช่อง USB A ช่องเดียวนะครับ ซึ่งมันก็กระทัดรัดดี แต่ข้อเสียคือเห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมเฉยๆ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวนี้นะครับมันใช้งานยากเพราะว่า ตัวนี้เวลาปลั๊กมันเสียบเข้าไปบ่าตรงนี้มันใหญ่ทำให้เวลาใช้ทุกครั้งนะครับ ผมต้องแกะโทรศัพท์ออกมาจากเคสก่อน ซึ่งบางทีเคสมันแน่นมันก็จะแกะเข้าแกะออกไม่สะดวกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ มันก็ดีนะ มันทำเป็นสายนะครับทำให้เราสามารถเสียบเข้าไปโอนถ่ายข้อมูลได้เลยในขณะที่เรามีเคสโทรศัพท์อยู่ไม่ต้องแกะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่า มันทำให้เราใช้งานมันได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ตัวนี้ ก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลจากอุปกรณ์ตามที่ผมบอกแหละได้ 3 แบบนะครับ ก็คือตรง USB เนี่ยเราจะเสียบอะไรก็ได้นะครับ อาจจะไปเสียบ flash drive ก็ได้ หรือว่าเสียบตรง จากตัว Camera เลยก็ได้นะครับซึ่งว่ามันจะเป็นไฟล์ transfer จาก Camera แบบเราใช้กล้องนะฮะ แล้วเราก็จะโอนถ่ายข้อมูลจากกล้องเรา เราก็สามารถเสียบ USB ที่กล้องแล้วก็เอาสายด้านมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราใช้กับกล้องถ่ายรูปนะ แต่ว่าถ้าให้ดีก็ถ้ากล้องถ่ายรูปมันเป็น Memory Card เราก็ดึงการ์ดมาเสียบตรงนี้ดีกว่าจะไม่พลุงพลัง แต่ว่ามันสามารถทำได้นะครับ เสียบตรงจากกล้องเลยก็ได้ นะครับ หรือว่าถ้ากล้องถ่ายรูปที่เราใช้เป็น micro SD card นะครับ หรือว่าเป็น SD card นะครับ เราสามารถดึงการ์ดที่ถ่ายรูปจากกล้องอ่ะเอามาเสียบตรงนี้ได้เลย เพื่อ โหลดรูปเข้ามาในโทรศัพท์เรา หรือว่าอาจจะใช้ preview ดูในมือถือก็ได้เพราะมันสะดวกนะครับ อาจจะเป็นลักษณะแบบว่า เราไปเที่ยวตอนเช้านะครับ แล้วเราก็ถ่ายรูปทีนี้เราก็ จะเอารูปมาปรับสีหรืออะไรในมือถือเรา เราสามารถเอาการ์ดที่ถ่ายรูปจากกล้องมาเนี่ยมาเสียบตรงนี้เพื่อจะไปดูในมือถือเราได้เลยนะครับ ก็ หน้าที่ของมันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกช่องก็ไว้เสียบชาร์จสาย Lightning โดยตรงนะครับ ขั้นตอนคร่าวๆก็ไว้ใช้งานประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดู โทรศัพท์ที่ใช้ test นะครับ เป็นรวมถึงวิธีการใช้งานด้วยนะ ก็ตัวนี้เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับiOS เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาก่อน ให้ลองดูเลยนะครับ ขณะที่ทำเนี่ยนะครับ iOS ล่าสุดก็คือ นี่นะครับ เช็คไปพร้อมกันเลย iOS ล่าสุดก็คือ iOS 15.2.1 ซึ่ง iOS คือ iOS ปัจจุบันณวันนี้นะครับ ซึ่งมันใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเป็น card reader ของ iPhone นะครับ ซึ่งเป็นแบบ plug and play เราไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มนะครับ โทรศัพท์ไม่มีแอปอะไรนะ แค่เราเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ เสียบไว้อย่างนี้นะ ผมเอาแฟลชไดรฟ์เสียบนะครับ จากนั้นผมเอาอันเนี้ย เสียบเข้าไปที่เครื่องโทรศัพท์ผมก่อน ปึ๊บ อุ้ยนะฮะผมไม่เห็น นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วหน้าจอมันจะไม่เด้งอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันทำงานแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปวิธีการที่เราจะมองแบบเราจะมองหาตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะ ให้ search ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ก็ไม่ต้อง search ก็ได้ถ้ามันอยู่ด้านนอกนะ ก็คือ Program Files นะครับ ซึ่ง Program Files เนี่ยมันก็คือ File Explorer ของตัว iOS เอง ซึ่งมันเป็นตัว ดูข้อมูลในระบบนะครับ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่ติดกับเครื่องมาอยู่แล้ว เป็นแอปที่ติดกับเครื่องมาเลยนะครับ เป็นของ Apple เองนะครับ ให้เรา search ว่าไฟล์ทุกเครื่องมันจะมีนะครับ FILES นะครับ รูปหน้าตาแอปเป็นแบบนี้ จากนั้นเรากดเข้าไปปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมจะ back ออกมา เห็นไหมฮะ ว่ามันจะเจอ Drive ขึ้นมา Drive นี้คือ Kingston นี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ อันเนี้ยกดเข้ามามันก็ว่างๆนะครับ เพราะว่าใน Flash Drive ผมเนี่ยนี่คือ Flash Drive Kingston นะ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนนี่เห็นไหมฮะ ก็คือตัวเนี้ยพอเราเสียบปุ๊บ เราจะเห็นเป็น external drive อยู่ใน Program Files เลย เพราะตรงนี้มันคือหน้าไฟล์ ผมปิดไฟล์นี้ก่อน ตรงนี้มันคือ File Explorer ของตัว iPhone เองนะครับ โดยที่พอเราเสียบเราก็เห็นชื่อ Drive Kingston โผล่ขึ้นมา เราสามารถโยนข้อมูลอะไรก็ตามนะครับ มาใส่ในนี้ได้ อย่างสมมุติว่าผมมีข้อมูลบางอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์ผมพวกนี้นะครับ Filmic หรือว่าอะไรก็ตามแต่นี่คือ on my iPhone นะครับ เราสามารถ Copy นะครับ อย่างนี้นะ สมมุติผมจะ Copy อันนี้ไปนะครับ กดค้างนะครับ ผมเลือก Copy แบบนี้นี่นะครับ เป็นข้อมูลของ AIA จากนั้นผมสามารถมากดที่ Kingston นี้นะครับ แล้วก็ paste เข้ามาได้เลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหมฮะ มันก็จะโยนก๊อปข้อมูลข้ามมาของโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้มันเป็นหนังสือรับรองนะ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อน อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นหนังสือรับรองอันนี้นะครับ ไฟล์ชื่อ 77880 นะครับ เมื่อสักครู่ผมก๊อปข้ามมาใส่ได้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ 77880 เห็นไหมฮะ ก็คือเราสามารถโอนถ่ายข้อมูลจากในเครื่องเรามาใส่แฟลชไดรฟ์ได้แล้วนะครับ โดยที่อย่างแต่ก่อนมันอาจจะต้องใช้พวก iDrive ใช้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันทำงานผ่านแอป แล้วมันก็ไม่สามารถจะโยกไฟล์ได้ทุกประเภทนะครับ เพราะว่าตัวแอปมันจะกำหนดว่าสามารถใช้ไฟล์อะไรได้บ้างนะครับ ที่จะโยกข้ามมาตอนนี้มันก็สามารถโยกข้ามมาได้หมดเลย หรือว่าสมมุติเป็นภาพถ่ายนะครับ เมื่อกี้ผมทำไว้แล้วนะครับ ไว้ทดสอบนี่นะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายที่ผมสร้างขึ้นมาไว้ test นะ ทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ล่ะ 12 รูปนะครับ สมมุติว่าเป็นภาพถ่ายนะครับ ที่อยู่ในมือถือเราแล้วก็ ผมอาจจะต้องการโยกข้ามมาที่ตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะครับ เพราะว่า มันเกะกะที่ในมือถือ หรือว่าเราต้องการโยกรูปนะครับ ที่อยู่ในมือถือเรามาเก็บไว้บนแฟลชไดรฟ์นะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ผมเลือก select นะ แล้วก็เลือกนี่นะครับ 12 รูปเห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็กดลูกศรมุมล่างแบบนี้นะครับ เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ อยู่แถวนี้ นะครับ save to file อันนี้นะครับ อันนี้คือการขั้นตอนการแบบ โยกนะครับ โยกรูปจากมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอก็ได้มาเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เพราะส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าท่านที่ซื้อไปใช้เนี่ยส่วนมากก็คือจะไปเก็บพวกรูปนั่นแหละ เพราะว่าอย่างแต่ก่อนเวลาเราจะโยกรูปมาเก็บมันต้องใช้แอป อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็คืออย่างที่ผมบอกนะ พอผมเลือกรูปเสร็จนะครับ วิธีการขั้นตอนวิธีการใช้ตรงนี้ มันจะคล้ายๆกับ การที่เราจะเลือกรูปทำ select เพื่อจะส่งต่อหรือจะลบหรืออะไรก็ตามแต่แหละนะครับ อันนี้ผมเลือกรูปไว้ 12 รูป จากนั้นให้ผมเลือก save to file แบบนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาว่าเราจะเซฟ 12 รูปเนี่ยไปที่ไหน ผมก็เลือกอันนี้นะครับ เห็นไหมครับปกติมันจะมีแค่ iCloud Drive กับ on my iPhone แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ iCloud ของเรา อันนี้ก็คือในเครื่องเรานะครับ แล้วตอนนี้มันพอเราเสียบไอตัว OTG อันนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มหัวข้อที่ 3 ขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูป external drive นะครับ เขียนว่า Kingston ซึ่งก็คือชื่อของ ตัว flash drive นี่นะ ผมก็แค่เลือกแบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันมีโฟลเดอร์ document เล็ก ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการโฟลเดอร์ใหม่เราก็กดตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้นะครับ ผมก็เลือกก็ได้ว่า test picture เนาะ ลองดู test pic นี้นะ จากนั้นผมก็สามารถ เลือกทั้งหมด 12 รูปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กด save ตรงนี้ได้เลย นะครับ มันก็จะเซฟ 12 รูปเนี้ยไปใส่ที่ตัว แฟลชไดรฟ์แล้วเท่ากับว่าตอนนี้รูปทั้งหมดที่ผมเลือก 12 รูปเมื่อสักครู่เนี่ยจะถูก Copy มาใส่ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ถามว่าเราจะดูยังไงนะครับ เราสามารถมาดูได้ที่แอปไฟล์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะเพิ่ง ทำช้าๆให้ดูทีละ step เลยนะครับ ก็คือตัวไฟล์เนี่ยคือ File Explorer นะครับสำหรับ การดูข้อมูลต่างๆ ในมือถือเรานะครับ ที่มันเก็บไว้ นะครับ ก็อันนี้ไฟล์นะผมกดเข้าไป เห็นไหมที่ Kingston นี่จากเมื่อสักครู่นี้ไดว่างๆ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้มีรูป test picture แล้วเห็นไหมครับว่าผมเซฟรูปจากในมือถือเราเข้ามาเก็บในนี้ได้แล้วทีนี้สมมุติว่ารูปตรงนี้ผมก็สามารถ เรียกดูได้แล้วรวมถึงเอาไปใส่คอมพิวเตอร์อะไรก็ตามแต่ของผมได้แล้วนะครับ แล้วก็รูปทางต้นฉบับที่มือถือผมเนี่ย อันนี้นะครับผมก็สามารถลบทิ้งได้เลย ในกรณีที่เป็นรูปที่เราแบบเราคิดว่ามันเกะกะเครื่องเราแล้ว เราอยากจะโยกมาเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เนี่ยผมลบทิ้ง ได้เลย ผมลบให้ดูนี่นะครับ ลบพืช เห็นไหมครับว่าตรงนี้ผมลบไปแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้มันยังอยู่นะ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมยังอยู่เพราะว่าผมเซฟมาไว้ใน ตัวนี้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ ใช้งานตัว Joyroom S-H142 ตัว Card Reader ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า สะดวกนะครับ ราคาถูกสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายมากเลย นะครับ คือก่อนหน้านี้ไอ้ card reader แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่นับรวมของยี่ห้อ Belkin หรือว่า Apple เอง ซึ่งมันก็มีราคาสูงพอสมควรนะ มันเคยออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะครับ คือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ บางทีเสียบแล้วก็ไม่เจอบางทีมันทำให้แบบ มันเกิดความหงุดหงิดในเวลาใช้งานนะครับ หรือว่า ท่านใดที่สะดวกใช้แบบอันนี้นะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านะครับ พวก SanDisk แบบ iXpand Drive แบบนี้มันก็ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัว SanDisk iXpand Drive เนี่ย เวลาเสียบเข้าไปที่เครื่องมันทำงานผ่านแอป SanDisk iXpand นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ บางท่านก็สะดวกใช้แอป บางท่านก็ขี้เกียจโหลดนะ หรือว่าอันนี้มันมี Memory ในตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเหมาะกับท่านที่ เราอาจจะอยากดู ข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์ต่างๆนะครับ ผ่านมือถือของเรานะครับ ดูข้อมูลดูรูปจากการ์ดต่างๆ ผ่านมือถือของเรา อันนี้ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้รวมถึง เป็นการที่เราต้องการโยกข้อมูลบางส่วนของเครื่องเรานะครับ เพื่อแบบเครื่องเราอาจจะมีความจุน้อยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถ ส่วนใหญ่เครื่องถ้าความจุน้อยเนี่ยมันจะไปหนักก็ไปหนักพวกภาพถ่ายแหละนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากลบรูปนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนจะซื้อ iCloud ก็ไม่อยากซื้อนะครับ เราก็สามารถ ทำการ ซื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่ส่วนใหญ่เราจะมีอยู่แหละนะครับ สามารถเอาข้อมูลที่มีในเครื่องจำพวกภาพถ่ายหรือวิดีโอที่ทำให้เครื่องมันหนักเนี่ยโยกมาเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ก่อนได้ แล้วเราก็สามารถลบที่เครื่องเราเพื่อให้เครื่องมันไม่เต็มความ memory มันไม่เต็มนะฮะ แล้วเวลาเราจะใช้งานไฟล์ต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถเอาแค่นี้มาเสียบนะครับ เอาแค่ชุดนี้มาเสียบ เพื่อเรียกดูข้อมูลเหล่านั้นได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีที่สำคัญตัวนี้ราคามันค่อนข้างถูก นะครับ ราคามันไม่แพงมากนะครับ แถมยังทำงานได้หลากหลายรูปแบบด้วย มันไม่ได้เสียบได้แค่นี้นะครับ มันสามารถเสียบการ์ดเล็กก็ได้การ์ดใหญ่ก็ได้นะครับ ทั้ง SD card และก็ micro SD รวมถึงขณะใช้งานสามารถเสียบชาร์จไปได้ด้วยในกรณีที่เรา copy รูปเป็นจำนวนมากอาจจะ 20-30 กิกกันนะครับ เพื่อจะเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เราก็กลัวโทรศัพท์เราแบตหมด เราสามารถเสียบชาร์จไปได้ด้วยพร้อมกันนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีทีเดียวสำหรับ Joyroom S-H142 4in1 Card Reader ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายราคาประหยัดนะครับ แนะนำเลยสำหรับท่านที่ใช้ iPhone นะ แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ใช้แบบนี้นะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ ราคาถูกกว่านะครับ แฟลชไดรฟ์อาจจะมีอยู่แล้ว นะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะ ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของทางร้านนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆของเรานะ ก็ซื้อช่องทางไหนก็ได้นะครับ ได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันหมดทุกท่านนะครับ สบายใจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ